สวัสดีครับ
สวัสดี
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยอยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะครับ ผมชาวลิตโลหิตจันทร์ชาวครับ
และเจนนี่เกสรรอดรองเมืองค่ะ
เจนนี่ครับ พี่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าเทปนี้อือหือเจนนี่จะได้รู้จักกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งรีบฝากเนื้อฝากตัวเขาไว้เลยนะจ๊ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะใครอ่ะ
ก็ตำแหน่งของเขานะพูดง่ายๆเนี่ยใน Joy and Coin นะ จะบอกว่าเขาใหญ่สุดเลยเขาประสบความสำเร็จที่สุดเลยก็ว่าได้
ถ้าพูดแบบนี้นะก็พอจะนึกชื่อว่าเป็นใคร
<laughs> พอจะเดาออกแล้วใช่ไหม
แต่ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า
เอออย่างเจนนี่อาจจะพอเดาออกแต่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็อาจจะพอเดาออกบ้างไม่ออกบ้างแต่วันนี้เราจะมาเฉลยกันว่าเขาคือใครและเขาสำเร็จมาขนาดนี้ได้ยังไงและสำเร็จแบบนี้เขาจะเอาอะไรมาแนะนำพวกเรา
อืม อืม ค่ะ อืม
เขาบอกว่ามีเป็นเหมือนความสำเร็จสำเร็จรูปพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมแต่อยากรู้เหมือนกันมันจะเป็นหน้า
อืม ความสำเร็จแบบสำเร็จรูป
เออมันจะออกมาเป็นหน้าตายังไงพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม เอออยากรู้เหมือนกัน
เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามารู้จักกับแขกรับเชิญแล้วก็รู้จักของที่เขานำมาที่พร้อมจะให้กับทุกคนได้นำไปใช้ได้นำไปดูได้ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับแป๊บเดียว
ค่ะ <laughs> หลุดไปเยอะแล้วนะ เออใช่ไหมเป็นเป็นอะไรเป็น
เป็น
เสิร์ฟ
เออ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการท้าลองท้ารวยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดจะพูดถึงความสำเร็จของคนแต่ละคนนะฮะบนโลกนี้มีตัวอย่างมากมายนะครับที่ประสบความสำเร็จแต่หลายๆอย่างที่เราศึกษาแล้วหลายๆคนที่เราศึกษาแล้วบางคนเรามา adapt apply ใช้กับของเราได้บางคนมันคนละลู่คนละทางกันมันสวนทางกันมันเอามาเป็นตัวอย่างอะไรแทบจะไม่ได้เลยแต่วันนี้ครับผมเป็นโอกาสดีของรายการท้าลองท้ารวยนะฮะแขกรับเชิญของเราครับผมเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จมากและความสำเร็จของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ตัวเขาคนเดียวเขาถ่ายทอดออกมาเป็นความสำเร็จฉบับพกพาหลายคนเข้าไปใน Joy and Coin เข้าไปในบริษัทเข้าไปในมาร์ทของเราแล้วงงเอ๊ะมันคืออะไรวันนี้โอกาสดีครับที่เขามีเวลาว่างมาหาพวกเราเราอยู่กับคุณอนันตโชติชัยปรีชานะครับ Super Six President บริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วครับสวัสดีพี่ใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะนี่วันนี้เป็นโอกาสดีของ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ <chuckles> ครับ
ใช่เกินนำไปแล้วพี่
รายการเรา
ครับ
อ่า
ใหญ่ถูกไหมฮะความ
มีคิวให้
ครับ
สำเร็จใช่ความสำเร็จคนเรามันเยอะแยะมากมายบนโลกนี้มันเยอะมาก
เรานะคะ ต้องค่ะ
ใช่ครับน้องชาวครับ
แต่ไอจะดึงมาใช้ให้เข้ากับเราบางทีมันไม่ได้ได้หมดเสมอไป
ครับ
ถูกไหมฮะพี่ใหญ่คิดว่ายังไง
ก็ถูกครับ เพราะว่าถ้าจะเปรียบเทียบนะฮะการดิ้นรนการต่อสู้แต่ละคนจะต่างกัน
ครับ
ค่ะ
แต่ซึ่งที่จะได้มานะฮะมันต้องมีการ active มีการลงแรง
อืม
มีการลงทุน มีการเรียนรู้
ค่ะ
ครับ
นะครับในโลกใบนี้นะฮะถ้าไม่กล้าตัดสินใจที่จะลงทุนหรือลงแรงนะฮะถ้าอยากได้มานั่งรอเฉยๆนะฮะ
ครับ
อืม
ความสำเร็จมันคงไม่มาหานะฮะ
ค่ะ
อืม
จริงๆไหมฮะ
จริงครับ
จริงค่ะ
ความสำเร็จจริงๆมันอยู่นอกบ้านไง
อืม
มันบางคนก็อาจจะเถียงเราในใจบอกเดี๋ยวนี้มันนั่งอยู่ในบ้านก็สำเร็จได้นะเพราะมันเป็นระบบออนไลน์
<chuckles> Social Network เออ
เออโซเชียลเต็มไปหมดเลยถ้ายุคสมัยก่อนพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
เออมีหลายคนนะพออยู่ที่บ้านปุ๊บมันสามารถสำเร็จได้
เออๆ อา
แต่ก็ถูกครับผมใช้คำว่าออนไลน์ยังเก่งนะฮะถ้าเป็นในระบบของเครือข่ายหรือระบบของ
อืม
Multi Level Marketing เนี่ย
ค่ะ
ครับ
เอ็ม เอ็ม หรือสั้นๆคือ เอ็ม เอ็ม นะฮะ
อืม
ถามถามว่าถ้าออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยโดยไม่มีออฟไลน์ยังไงก็ไม่สำเร็จครับ
อืม
นะครับเหมือนเราจะซื้อสินค้านะฮะอย่างไงให้ก็ส่งมาที่บ้านอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
ไม่ออกไปช็อปเลยไม่ออกไปซื้อเลยมันก็ไม่ได้ตามที่เราต้องการอยู่ดี
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
จริงไหมครับ
ถูกต้อง
บางสิ่งบางอย่างนะฮะไม่มีอะไรได้มาแลกมาโดยที่ไม่มีลงทุนหรือลงแรง
อืม
อืม
นะครับอันนี้เป็นต้นทุนก่อนทำไมเราต้องไปส่งลูกส่งหลานเราเรียนตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วก็ปลูกฝังอยากให้เป็นนู่นอยากให้เป็นนี่
อืม สร้างวัตถุดิบ
ถูกต้องครับถ้าโชคดี คุณลูกเห็นดีด้วย
ครับ
มันก็ไปได้
อืม
อืม
แต่ถ้าคุณลูกไปขัดแย้งหน่อย
อา
คนที่เครียดเป็นพ่อแม่นะ
ถูกต้อง
อา
แทนที่จะเป็นคุณลูกที่เป็นคนเครียดเพราะไม่ใช่เรื่องที่เขาชอบ
ใช่ อา
ค่ะ
แต่เผอิญบังเอิญอ้าวพ่อแม่ชอบเห็นไหม
กลายเป็นพ่อแม่ <chuckles> ใช่ซึ่งเป็นอย่างงี้เสียเยอะ
เยอะมากนะครับ
<laughs> ไม่ได้ดั่งใจไง
ใช
นั่นแหละนั่นแหละ
่
เออ
ฮะแต่นี่ประวัติอย่างที่ไปที่มาของพี่เนี่ยฮะพี่เป็นคนพิจิตร
ครับ ครับ
นะฮะก็เกิดเขาเรียกว่าลืมตามาก็เห็นท้องไร่ท้องนาคืออะไรฮะ
ค่ะ
ก็วัวควายพูด
อืม
อ๋อเป็นเด็กบ้านนอกง่าย
อ่าเดี๋ยวมันนอกแล้วครับ เราอยู่กับเส้นทางของการใช้เขาเรียกว่ารับจ้างอ่ะ
ๆอืมค่ะ
อาชีพรับจ้างเนี่ย
อืม
อยู่มาจนกระทั่งอยู่ จบชั้นประถม
ครับ
อืม
พี่ก็ไม่มีโอกาสได้เรียน
ครับ
พอมีโอกาสได้เรียนปุ๊บสิ่งแรกที่พี่ทำได้ตอนนั้นก็คือ รับจ้าง
อืม
อืม
อ่าเกี่ยวข้าวดำนาไถนา
ใช้แรงเข้าว่าไว้ก่อน
เห็นอย่างเงี้ยพี่ไถนานะตอนเด็กนะฮะพี่ไถนาแต่ถามว่าชีวิตคนเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เวลาเราสู้เนี่ย
อืม
ค่ะ
มันจะสู้สองแบบฮะ
ค่ะ
แบบที่หนึ่งคือสู้แบบไม่มีเป้าหมาย
ครับ
อืม
อ่าแบบที่สองสู้แบบมีเป้าหมาย
พี่พี่บอกไถนาเนี่ยผมต้องไปดูมอนิเตอร์เลยนะตอนเนี้ย เพราะว่าผม ผมไม่เชื่อสายตาตัวเอง <chuckles> บอกไถนามาก่อน
<laughs> เอ อ ก็อดีตครับอดีต
เออ
อดีตคนเรามันมีทุกคนแต่ผมโชคดีครับที่ผมมีอดีตที่มันทำให้เราหล่อหลอมหัวใจมันแกร่ง
ค่ะ
เราเป็นนักสู้ตัวจริง
ครับ
นะครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะวันนี้นะที่พี่มีโอกาสได้มาถ่ายทอดนะฮะเรื่องราวของพี่ลงในแผ่นฟิล์มนะอย่างที่ตั้งอยู่บนโต๊ะตอนนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องราวชีวิตของพี่
ครับผม
ค่ะ
ครับ
นะฮะหรือหลายๆคนบอกชีวประวัติ
ครับ
ผมพูดคำหนึ่งฮะชีวประวัติเนี่ยมันจะใช้ได้ ก็ต่อเมื่อเหมือนเราไม่อยู่แล้วอะ
อืม
แต่ตอนนี้ผมพี่ว่าใช้คำว่าเรื่องราวชีวิตของพี่ดีกว่าเพราะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
พี่ยังมีตัวตนพี่ยังอยู่
ถูกต้อง
ยังไม่
พี่
มันยังไม่ใช่อนุสรณ์
ไปไหน
ถูกต้องครับถูกต้องครับบางคนเขามองว่าเฮ้ยทำไมกล้าเอาเรื่องราวชีวิตตัวเอง
ค่ะ
อืม
ลงทุนไปหลายสิบล้านเนี่ย
อืม
เพื่ออะไร
อืม
อืม
คนถามพี่เยอะมาก
ครับผม
ค่ะ
พี่ก็บอกว่าหนึ่ง สิ่งแรกเลยบุญคุณต้องทดแทนครับ
ค่ะ
บุญคุณนั้นคืออะไรฮะ
ก็ถ้าเราทำกับอาชีพไหนแล้วเราสำเร็จแล้วมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ครับ
เรามีคนเราเห็นคนอีกเยอะแยะมากมายฮะที่ยังอคติยังทัศนคติลบยังมุมมองในอาชีพที่เราทำสำเร็จเนี่ยยังในเชิงลบอยู่อะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่สนใจไม่ใส่ใจแล้วก็ยังประนามไปต่างๆนานา
อืม
อืม
ตามสิ่งที่เขาใกล้ชิดที่เขาสัมผัสในสิ่งที่ไม่ดีมา
ครับ
นั่นแหละก็เลยทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าชวนคนมาทำอาชีพที่มันรอคนจำนวนมากอยู่คืออาชีพเครือข่ายเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เหมือนเลวร้ายอะ
อืม
ถูกต้อง
แล้วหลายคนก็ไปเจอมาแบบนั้นด้วย
อืม
ค่ะ
แต่นี้พี่บอกสักครั้งนึงเถอะในชีวิตนะเราเกิดมาแล้วก็ไม่มีอะไรมาก็บอกเลยเราเป็นของท้องไร่ท้องนามา
ครับ
ค่ะ
หาเงินก็วันหนึ่งแค่หลักหลักไม่ถึงร้อยอ่ะแล้วก็อยู่กันไปแต่วันนี้เมื่อเรามีโอกาสสำเร็จในอาชีพเครือข่ายโดยเฉพาะของบริษัท เจ แอนด์ ซี แล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะฮะเราสำเร็จระดับสูงมากแล้วสำหรับ
อืม
สำหรับปีเดียวที่พี่ตัดสินใจเข้ามา
คือสุดสุดมาก
จากมีหนี้สินมาเกือบเกือบเจ็ดแสนอ่ะ
อื มโอ้โ
อืม
แล้วในที่สุดอ่ะพี่มาสำเร็จในระยะเวลาแค่ปีเดียวเนี่ย
ห ปีเดียว
พี่ได้ได้ขึ้นสำเร็จตำแหน่งสูงสุดบริษัทถึงสองตำแหน่งด้วยกัน
อืมเมื่อกี้นี้ที่ผมบอกคุณผู้ชมไปตอนแนะนำพี่ใหญ่อะนะ
ครับ
ค่ะ
Six President เนี่ยผมไม่รู้นะ เขาเขียนมาผมก็อ่านตามนั้น
ค่ะ Six President
ครับ
ผมก็ตกใจเหมือนกันพี่อะไรมันจะเยอะแยะขนาดนั้น
ก็คือเป็นประธานฝ่ายการตลาดนะฮะสำเร็จถึงหกรหัสด้วยกัน
อืม อืม
หรือหกศูนย์ธุรกิจอะ
อืม
นะครับแต่ใช้เวลานะฮะในการสำเร็จเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดสิบกว่าปี
ค่ะ
แต่ในสิบกว่าปีเนี่ยสำเร็จปีแรกแต่สองตำแหน่งแล้ว
อืม
โอ้
ตำแหน่งสูงสุดนะฮะถามว่าฟุกไหมบางคนถามคุณใหญ่ฟุกไหมหรือคุณใหญ่เก่งผมบอกว่าไอ้ฟุกกับเก่งเอาว่าเอาที่หลัง
อืม อืม
อืม
อืม
แต่ความตั้งใจมาก่อนครับ
ค่ะ
ครับ
ความรู้ความเข้าใจพี่สู่พี่เข้ามาสู่อาชีพเครือข่ายตั้งแต่ปีสามหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่บริษัทต่างชาติ
สามแต่ละปี
อืม
โยงมา
เราเกิด
สามหนึ่งหนูยังไม่เกิดเลย
เรื่อยๆเลยไอ้ไม่ทราบไม่ทราบเกิดหรือยังฮะ
ยี่ยี่ยี่สิบยี่สิบ
<laughs> หนูเกิด
ยี่สิบเจ็ด
เจ็ด
สาม
ปี
ปี
สองอ่ะ
ยี่สิบเจ็ดปี
เกิดกันหรือยังฮะเกิดกันหรือยัง
เกิดสามสอง
โอ
ผมตอบผมตอบได้ทันพีเพราะอะไร
้
เพราะมันคือปีเกิดผม
ครับ นั่นไงนั่นไงเห็นไหมมันดวงถึงสมพงษ์กันไงนี่แหละครับ
ตายแล้วหน้าผมจะนำพี่อยู่แล้วนี่พี่ใหญ่ดูในกล้องดิ
ไอ้ตอนนี้พี่ก็เท่ากับเราพี่ถือว่าวันเกิดของพี่ปีสามหนึ่งนั่นคือวันเกิดเครือข่ายก็เท่ากับวันเกิดตัวพี่ด้วย
เครียดเลยเนี่ย อืม
อ่า
เออก็เท่ากันตอนนี้เราเท่ากันนะ
ครับ
อ่ะลองลองซูมดูให้เท่ากัน
โอเคเนี่ยเท่ามากพี่
โอ้ยกล้าพูด นะครับ
<laughs> ผมมาวิ่งไปหาพี่นะ ไม่ใช่พี่ถอยมาหาผม
ครับคือคือเพราะอะไรครับหนึ่งเรามียาดี
น่า ครับ
ค่ะ
นั่นแหละฮะยาดียาดีแน่นอนนะถ้าเป็นจอยแอนคอยทุกคนรู้ว่าคืออะไรครับ
ยงเหิงค่ะนี
ยงเฮิงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไห่มหนึ่งเรามียาดีอันที่สองอารมณ์ดีเพราะอะไรเลยไหมครับก็เมื่อเรามีรายได้ดี
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับยาดีเฉยๆเนี่ยรักษาไม่ได้นะฮะถ้าตราบใดล้วงกระเป๋าไม่เจอตังค์
อืม
อืม
เครียด
นั่นแหละครับเครียดครับผมก็เคยเป็นคนที่แก่มากมาแล้ว
อืม
เขาเรียกว่าตอนอายุตอนก่อนเข้ามาที่นี่สามสิบสี่ปีแต่แก่เกินวัย
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้มันหนุ่มหนุ่มกว่าวัย
นั่นน่ะสิ
เออมันกลับกันได้
อืม ชีวิตมันสวิตช์ได้ใช่ไหม
เพราะอะไรครับความสำเร็จครั้งหนึ่งในชีวิตที่มันสำเร็จเอามากๆเนี่ย
อ่า ครับ
ค่ะ
มันเปลี่ยนได้ทุกอย่างเลย
อืม
อืม
นะฮะจนหลายคนมองว่าเฮ้ยตอนนี้คุณใหญ่ถามจริงๆอายุเท่าไหร่
อืม
นะฮะก็ยังแอ๊บแบ๊วกับกลุ่มน้องๆได้อยู่ นะครับ
ยังเนียนอยู่ยังยัง
เนียนได้เยอะ
ยังเนียนยังเนียน
มีเหล็กจัดฟันอยู่เลยพี่ใหญ่อะผม
ยังเนียนโอ้มองเห็นด้วยเหรอฮะโอ้โอเคไม่เป็นไรครับคืออะไรที่มันไม่พร้อมอะไรไม่สมบูรณ์พอเรามีเงินเราอยากทำอะไรเป็นความสุขเราทำครับ
ยังสยามสแควร์อยู่เลย
ค่ะ
รู้ไหมดัดฟันดีอย่างไร
ดีไงคะ
หนึ่งทำให้หุ่นดีใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะเห็นด้วย
อืม
ทานยากกินยาก
ทานน้อยลง
เอ ออันที่สองหน้าเป็นไงหน้าหน้าวีเชฟไหม
<laughs> เลียว
หน้าเรียววีเชฟ
เออจากคนอ้วนแบบหน้าอูมนะฮะเออนะฮะ
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ได้แค่ฟันสวยนะครับมันยังมาอีกสองเรื่อง
อะไรคะ
นะครับก็ที่บอกไงก็คือหน้าเรียวเลยฮะหน้า
อ๋อหน้าเรียว
อืม
เรียวแล้วหุ่นเพรียวไง
คนจัดฟันจะเข้าใจกันค่ะ
แต่ดัดฟันมันต้องมีตังค์ไงพี่ใหญ่บอกว่าว่าตรงๆถูกไหม
ใช่ไหมฮะ ก็บอกเลยไงว่ามันมีเงินมันก็ทำไงฮะ
ไม่มีเงินจะทำยังไง
อ่
นั่นแหละครับ
เจ็ดแปดหมื่น
า
เออเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับผู้ชมวันนี้โชคดีครับที่มีโอกาสได้ได้ดูในรายการของเราอยู่ตอนนี้นะฮะอย่าลืมว่ารายการรายการชื่อรายการอะไร
ค่ะ
ท้าลองท้า
ถ้า
วันนี้พี่ใหญ่
รวย
รวย
มาท้าลองท้ารวยฮะ
ครับ
อืม
ไม่ต้องเก่งครับ ขอให้เป็นคนจริงและเป็นคนที่มีความคิดที่มีความสร้างสรรค์แล้วก็เป็นคนที่อยากจะมีความเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่นะฮะสิ่งแรกเลยฮะทำไมผมไม่พูดถึง Product สักทีอะ
ค่ะ
อืม
Product นี่เป็นผมว่ามันเอาไว้คุยทีหลัง
อืม
อืม
นะฮะแต่ผมอยากคุยเรื่องนี้ก่อนนะบางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ย คิดได้ กับคิดไม่ได้ บางคนทำแล้วมาคิดได้ทีหลัง
อืม
ค่ะ
ถ้าเราทำแล้วมาคิดได้ทีหลังเนี่ยโอกาสจะเสียใจมีไหมครับ
ทำแล้วมาคิดได้ทีหลังมี
อ่ามีแล้วก็บ่อยมากและชีวิตเราก็เคยเป็นอย่างนั้นมาแล้วถูกไหม
ใช่ ทำไปแล้วอ่ะ
อืม
อืมทำไป
ครับ
ทำไปแล้วมัน
นั่น
แล้วอ่ะ
แก้ไม่ได้แล้ว
แหละครับวันนั้นวันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับความอยากนะฮะเก็บไว้ก่อนอะไรเกินตัวเก็บไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
คิดดีๆก่อนก่อนตัดสินใจอย่างเช่นถ้าวัดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ หลายคนจะ คิดก่อน สามสิบแล้วตัดสินใจอย่างนี้พลาดแล้ว
อืม
ถ้าเราคิดประมาณเจ็ดสิบตัดสินใจสามสิบ
คิดเยอะ
โอกาสที่จะพลาดโอกาสที่จะล้มเหลวโอกาสที่จะถูกหลอกหรือโอกาสที่จะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ยากครับ
ๆค่ะ
นะครับ
พี่ใหญ่ครับคิดไม่ออก
คิดไม่ออก
คิดไม่ออก
ต้องถามว่าเรื่องอะไร
อืม
อ่ามันมีทุกเรื่องนี้มันมีโค้ชมันมีครูฝึก
อืม
อืม
ค่ะ
ทุกแผนกทุกหน่วยงานทุกสาขาอาชีพ
ครับ ครับ
มีโค้ชมีพี่เลี้ยงรอพวกเราอยู่นะแต่ต้องถามว่าเรากำลังคิดถึงเรื่องอะไรอย่างเช่นอยากเป็นเถ้าแก่เถ้าแก่อะไร
อืม ครับ อืม
ถ้าอยากเป็นนักขายขายอะไร
ครับ
จริงไหมครับ
ค่ะ
ผมจบป หก ผมก็เลยเป็นคนอาจจะมองทุกอย่างละเอียด
อืม ค่ะ
ขนาดเรียนนะครับจริงๆหกปีเขาจบกันใช่ไหมฮะแต่พี่เรียนเจ็ดปี
เพราะว่า
เรียนเยอะกว่าคนอื่นนะฮะ
เพราะว่าปหนึ่งซ้ำชั้น
อ๋อ
<laughs> เขาบอกจะทำอะไรเนี่ยพื้นฐานต้องดีพื้นฐานต้องแน่นเพิ่งมารู้ทีหลังว่า
เบิ้ล
อ๋อ
อ๋อตอนนั้นอายเพื่อนมากเพราะว่ารุ่นน้องมาเท่ากับเรา
<laughs> อ่า
เออ
แต่รุ่นน้องที่มาเท่ากับเราแต่พื้นฐานเข้าใจไม่เท่าเราเพราะอย่างน้อย
อืมเรารู้ลึกกว่า
เราอยู่สองปีเขาอยู่ปีเดียว
อ่า
อ่า
เพิ่งมาเข้าใจวันนี้นะครับ
เราแน่นกว่า
เราแน่นกว่า
แน่นกว่า
นะครับแต่มันมีเรื่องที่มันน่าภาคภูมิใจมากกว่านั้นครับ
เออ
พอเราแน่นกว่าอะไรแค่ทั้งที่ตามมาเรากลายเป็นหัวโจก
ค่ะ
อืม
อ่านะครับผมก็ว่าเราเป็นผู้นำตั้งแต่ตอนเด็กแล้วนะ
อืม
เพราะถ้ารุ่นเดียวกันเป็นรุ่นน้องเนี่ยเราก็จะเหนือกว่าใช่ไหมครับ
ใช่เราเป็น
อืม
นะส่วนใหญ่ทำอะไรก็จะเป็นลูกพี่เขา
ลูกพี่ ใช่
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นการที่เราเคยเป็นผู้นำตั้งแต่เด็กๆอ่ะ พอโตขึ้นมาปุ๊บแม้กระทั่งเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรามักจะอาศัยเราเป็นหลัก
อืม
นะครับแล้วก็ดูคนที่เขาเหนือกว่า
ค่ะ
เพื่อเอาเป็นแบบอย่าง
อืม
อันนี้บางครั้งไม่มีคนสอนนะมันสอนตัวเอง
อืม
นะฮะเพราะว่าบ้านพี่อยู่ข้างวัดเนี่ย
ครับ
พี่จะเป็นคนที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าใกล้วัด
ครับ
ค่ะ
อย่างคุณแม่ตื่นเช้าไปตักบาตรเพราะพระต้องบิณฑบาตหน้าวัดอย่างเงี้ยหน้าบ้านอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาวันพระเราก็ต้องไปทำบุญอย่างเงี้ย
ครับ อืม
อืม
พี่ก็จะอยู่อยู่อย่างเงี้ยฮะทั้งตักบาตรทั้งทำบุญทำบุญตักบาตรถามนิดหนึ่งเวลาน้องไปตักบาตรไปทำบุญอธิษฐานไหม
อธิษฐานค่ะ
อธิษฐานเรื่องอะไร
โอ้เรื่องสุขภาพเรื่องการงานเรื่องการเงินทุกอย่าง
อ่าตั้งแต่จำความได้แล้วก็รู้สึกเขาเรียกว่าใช้จิตใช้พลังจิตใช้ความ
อืม เราเรามีโฮปเรามี
เรามีเรารู้สึกเราต้องอธิษฐาน
เชื่อเนี่ย ถูกไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเราอธิษฐานอย่างไปทำอย่างหนึ่งอ่ะท่านว่าในชีวิตของพวกเราเนี่ยมันมันมันจะเป็นยังไง
ค่ะ อื ม
มันก็
มันเหมือนหลอกตัวเองใช่ไหม
ก็อธิษฐานไปก็อธิษฐานไปอะ
ใช่ใช่ค่ะมันเลื่อนลอยอ่ะ
ถูกต้องครับแรงอธิษฐานเนี่ยฮะกับสิ่งที่เราทำถ้ามันสวนกันนะผมว่าฟ้ามีตานะเขาบอกไม่ไม่ปากกับใจไม่ตรงกันไม่ใช่คนจริงฮะ
ค่ะ อื
สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาเราก็มาไม่ถึง
ม
อืม
มันถูกปิดกั้นนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันลี้ลับมากนะ
อธิษฐานแต่ไม่ทำไง
จริงไหมโดยศาสนาพุทธที่ผมเราถือเนี่ย
ถูกต้อง
ค่ะ
จริงไหมมีมูลค่ามีคุณค่าและลี้ลับมากแต่เมื่อเอิญผมมีความเชื่อ
อืม
อืม
มนุษย์นะฮะเกิดมาครั้งหนึ่งนะทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นถ้าปลูกมะม่วงมันไม่ออกมาเป็นขนุนแล้วครับ
ใช่
อืม
มะม่วงคือมะม่วง
ถูกต้องครับมะม่วงไงออกลูกก็ต้องเป็น มะม่วง
ใช่ทำยังไงได้
ใช่ค่ะ
นะฮะฉันใดฉันนั้นถูกต้องเลยครับทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นเมื่อพี่ปลูกฝังความคิดตัวเองมาตลอดเนี่ยการหล่อหลอมลองผิดลองถูกได้บ้างไม่ได้บ้างจนในที่สุดวันหนึ่งนะฮะชีวิตเรามีทั้งขึ้นมีทั้งลง
อย่างนั้น
โอ้โหแค่จะสมัครงานก็ยากแล้ว
อืม
พี่พยายามจะไม่คุยประวัติพี่เยอะเหตุผลเพราะว่าหนึ่งเวลาเราจำกัดแต่ทุกอย่างมันจะไปลงอยู่ในพ็อกเก็ตบุ๊กพี่หมดแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะฮะเหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะเป็นชุดแรก
อืม
ที่มีในประเทศไทยแล้วก็เป็นชุดแรก
อืม
ที่มีมีในบริษัท เจ เอ็น ซี หรือเป็นเรื่องราวเรื่องแรกที่มีในคนเครือข่าย เอ็ม เอ็ม ทั้งหมดในประเทศนี้
อืม
นะต้องบอกนิดนึงฮะ Pocket Book ที่ผมออกแบบมานะฮะสังเกตดูนะฮะมันจะเป็นแพ็คคู่
อืม
ระหว่าง ดี วี ดี เป็น master อย่างดีเลยฮะเป็นภาพยนตร์นะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็น
หนังสือ
หนังสือ
ครับ
ที่เป็นเรื่องราวชีวิตของผมที่จะประกอบกันนะฮะ
อืม โอ้โฮ
ระหว่าง คือต้องใช้คำว่าชีวิตเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมผมพูดมาตั้งนานเลยชีวิตมันคือเรื่องใหญ่นั่นเอง
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่เล่นๆถ้าจะเปลี่ยนแปลงถ้าจะทำตัวเองสำเร็จถ้าจะเป็นต้นแบบให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเรามีดีพอไหม
อืม
ที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ยฮะยอมรับที่จะ เดินตามเราหรือจะหยิบยกเราเป็นไอดอล
อืม อืม
ถูกไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะมาเอ่ยถึงว่าตัวเองเป็นดีไงไม่ได้ฮะต้องให้คนที่อยู่เป็นเพื่อนร่วมงานเราฮะเป็นคนที่จะพูดถึงเรา
อืม
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ความสำเร็จของผมเนี่ยผมลงเอาไปใน
ครับ
แผ่นฟิล์มเนี้ย
อยู่ในนี้แล้ว
อ่าพร้อมมีพ็อกเก็ตบุ๊กด้วย
อืม
นะครับโดยเฉพาะจะมีวางขายใน shelf เจ ซี ทั้งหมดที่เป็น shop ของเราทั่วประเทศ
ค่ะ
ไม่สามารถไปเดินซื้อตามทั่วๆไปได้
แค่จอยหมาดเท่านั้น
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นผมต้องการทำเรื่องราวที่ผมบอกว่าบุญคุณต้องทดแทนเนี่ยเมื่อผมสำเร็จมีชื่อเสียงมีรายได้มีทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะในในวันนี้ที่มันเกินฝันผมเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมก็อยากจะคืนสิ่งที่ผมได้มาให้กับพี่น้องครอบครัว เจ ซี ทั้งหมดโดยการหนึ่งเติมแรงบันดาลใจแล้วก็ให้แง่คิดให้แนวทางว่าถ้าคุณปฏิบัติอยู่ในกรอบอยู่ในกติกาอยู่ในเงื่อนไขแล้วก็เป็นคนดีนะฮะเพราะว่าอาชีพเครือข่ายนะฮะถ้าคุณเป็นคนดีไม่พอคุณอยู่กับมันไม่นาน
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนดีพอผมอยู่ที่นี่มาสิบสองปีปีนี้เข้าปีที่สามนะฮะความสำเร็จผมไม่เคยลดลง
ครับ
อืม
แล้วตอนนี้พอผมเปลี่ยนเบี่ยนเบนตัวเองโดยการไปต่อยอดในเรื่องของภาพยนตร์เนี่ยเพื่อให้คนสู้ชีวิตทั้งหมดได้แรง
ค่ะ
อืม
บันดาลใจกับเราด้วยเนี่ย
ครับ
สิ่งที่มันตามมาในวงการในสังคมเองยอมรับเรารู้จักเรา
อืม
อย่างเช่นคร่าวๆฮะผมได้รางวัลที่ได้เกียรติมาจากรางวัลของประเทศนะฮะที่ที่เขาให้มานะฮะปีที่แล้วเนี่ยผมรับมาสี่รางวัลปีนี้ผมรับมาสามรางวัล
อืม ค่ะ อ
อืม
นะฮะไล่มาตั้งแต่รางวัลคนสู้ชีวิตดีเด่น
ืม ค่ะ
คนดีสีแผ่นดิน
อืม
นะฮะแล้วก็รางวัลส่งเสริมพระพุทธศาสนายี่สิบห้าศตวรรษ
อืม
อืม
โอ้โฮ
แล้วก็รางวัลของพ่อในดวงใจ
ค่ะ
นะครับแล้วปีนี้ผมรับมาสามรางวัลนะฮะรางวัลพระกินรีนะครับรางวัลลูกกตัญญูและรางวัลผู้
อืม ครับ
อืม
บริหารองค์กรดีเด่น
โอ้โฮ
นะเพราะ
เยอะมาก
อืม
นี่คือเป็นรางวัลที่เรารับมาด้วยความภาคภูมิใจ
ค่ะ
นะครับนี่คือสังคมข้างนอกก็มองให้เกียรติเราด้วย
ครับ
ค่ะ
นอกจากรางวัลที่ เจ แอนด์ ซี ที่เรามีตอนนี้หก President
ค่ะ
สอง Manager ใน Balance Team แล้ว
โอ้โฮ นี่เยอะมากค่ะ
นะฮะยังเป็นสองอ่า
ใช่
Manager สอง Director สอง President ใน Twin Network ด้วย
อื้อ
อืม
นะครับเรื่องราวอะไรต่างๆนะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหรือพี่น้องครอบครัว
ฮือ
เจ ซี เราที่ดูอยู่ตอนนี้ท่านอย่าลืมนะฮะดูอ่านอ่านดูแล้วทำตามนะฮะสามารถทำให้ท่านเปลี่ยนแปลงความคิดแล้วรวยได้นะฮะผมว่ามันกำลังจะเป็นมิติใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม
ค่ะ
ในประเทศเรา
ครับ
หนังสือดีๆมีเยอะครับที่คุณไปหาซื้อตามช็อปทั่วๆไปอ่ะ
ถูกต้องครับ
หรือหนังที่ให้กำลังใจเยอะมากมายครับแต่บางครั้งมันตรงประเด็นกับสิ่งที่เราเป็นไหม
ใช่
อ่าต้องดู
มันไม่ตรงไง
อืม
ดูนะฮะบางครั้งเรางงหนังสือให้กำลังใจเป็นสิบเล่มเนี่ย
<chuckles>
ครับ
ไม่รู้จะหยิบเล่มไหนมันดีทุกเล่มเลยอ่ะแต่เล่มไหนบางที่มันตรงนะ
อืม ค่ะ
อืม
กับสิ่งที่เราต้องการ
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องราวชีวิตของผมเชื่อว่าถ้าหลายคนได้ชมได้อ่านได้ดูแล้วจะรู้เลยว่าโอ้โหผมกับคุณก็ไม่ต่างกันหรือบาง
อืม
อืม
ครั้งมีคนหลายๆคนนะฮะชีวิตอาจจะแย่กว่าผมอีกนะ
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะดีกว่าผมเยอะแยะมากมายนะที่มีความคิดแบบนี้แต่ไม่รู้จะเอาใครมาเป็นไอดอลไม่รู้
ใช่มันต้อง
ใช่
จะเอาต้นแบบยังไง
มีแรงบันดาลใจ
ถูกครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ดูผลผมพูดเก่งไหม
ใช่
พูดเก่ง <chuckles>
อ่าแต่จริงๆนะผมเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงครับ
ถาม ใช่
อืม
ถามพี่ใหญ่นิดหนึ่ง
ครับ
เวลาเราเราออกอะไรมาแบบนี้แล้วถามว่ามันใหม่มันใหม่ไหมมันมันใหม่ด้วยมันแปลกด้วย
ครับ
กับคนอื่นถูกไหมฮะไม่ว่าจะอยู่ในเครือข่ายหรือไม่อยู่ในเครือข่าย
ครับ
ทีนี้พอมันออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีคนที่เจอพี่ใหญ่ตัวเป็นๆบ้าง
ถูกครับ
ไม่ว่าจะเจอในชีวิตประจำวันหรือเจอคนในองค์กร
ครับ
feedback เขาเจอพี่เขาพูดกับพี่ว่ายังไงบ้างเดี๋ยวก่อนบอกก่อนที่จะตอบต่อไปนี้พี่ใหญ่ห้ามถล่มตัว
ทอม
<laughs> โอเค
please
อ่าก็ก็โอเคก็ก็ต้องขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณฟ้าที่มีตา
ค่ะ
เอ่อครั้งแรกเลยวันที่พี่ท้อที่สุด บางคนถามพี่ว่าพี่ใหญ่เคยท้อไหม
ครับ
อืม
พี่ใครครับ มนุษย์นะคนนะ
เออ
อืม เคย
ก็
โอ้
ท้อทุก
ต้องมีบ้าง
ต้องถามว่าแอบร้องไห้มีไหมต้องพูดอย่างนี้กว่าที่สื่อครั้งแรกเลยนะโทษทีพี่เคยเห็นน้ำตาเราฮะมีครับผู้ชายก็
อืม ร้องไห้เป็น
บางครั้งร้องไห้เป็นแต่ไม่ได้ไปร้องไห้ฟูมฟายให้คนอื่นเห็นแต่บางครั้งการร้องไห้เนี่ยแบบทำไมชีวิตเราต้องเป็นอย่างนี้ทำไม
น้อยใจ
เราทำอะไรเยอะมากมายมาทำไมเหมือนเป็นอย่างนี้เคย
ครับ
ค่ะ
ไปยืนพูดคนเดียวอยู่ป้ายรถเมล์ก็เคยมาแล้ว
อืม
นะฮะมองไปที่ท้องฟ้ามืดๆกับพูดอะไรกับใครก็ไม่รู้ แต่ผมเชื่อเรื่องนึงครับขณะที่เราพูดพูดอยู่เนี่ย
อื ม
ครับ
มันมีคนเห็นครับพอกลับมาแล้วก็มาพูดคำหนึ่งว่าเฮ้ยเรายังยังมีช่องทางอยู่นะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะอย่าเพิ่งออกจากนอกกรอบที่ดี
อืม
นะครับ ต้องบอกว่ามันเคยมันเจอมาหมดแล้วแต่เวลาคนเจอผมบอกโอ้เนี่ยพี่ใหญ่คือไอดอลของเราเนี่ยสุดยอดเลยผมชอบพี่ใหญ่มากๆเรารู้สึกปลื้มไหม
อืม ปลื้ม
มันก็ปลื้มบอกพี่ใหญ่คือไอดอลเนี่ยหาตัวมายากขอลายเซ็นบ้างขอถ่ายรูปบ้าง
ปลื้มเป็นใครก็ปลื้มค่ะ อืม
ผมนึกถึงใครฮะพวกซุปเปอร์สตาร์ต่างๆที่เราคิดถึงเขา
อืมอืมอืม
ค่ะ
นึกนึกออกไหม
อืม อืม
เป็นซุปตาร์อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
เออ เราอยากจะไปทำแบบนี้แต่เราไม่มีโอกาสสักทีเลยมันเข้า
อืม ใช่
ค่ะ
ไม่ใกล้มันเข้าไปไม่ได้
ใช่ ครับพอมาถึงวันหนึ่งแล้วคนเขาปลาบปลื้มเราเขาเห็นเราเป็น idol idol มันอาจจะเป็นคำที่คุ้นหูหลายๆคนนะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าคนที่เจริญรอยตาม idol จริงๆของตัวเองเนี่ยที่จะลุกขึ้นมาทำลุกขึ้นมา active มันก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายแต่พอ
ครับ
อืม
พี่ใหญ่ได้เจอแล้วแล้วมันวัดผลกันที่ความสำเร็จของเขา
ครับ
วัดผลที่ความเป็นอยู่ของเขาเขาอยู่ดีเขากินดีขึ้นความรู้สึกพี่เป็นยังไงในฐานะที่พี่เป็นคนถ่ายทอดออกมาอย่างเงี้ย
ก็ มัน มันน้องชายพูดอย่างนี้มันเป็นความตั้งใจ
ค่ะ
อืม
สิ่งแรกเลยผมไม่บอกว่าคุณอย่ามองคุณอย่าชมผมคุณอย่าโปรยาหอมใส่ผมนะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าผมเป็นคนซื่อนะ
อืม
อ่ะคุณชมผมขอบคุณนะครับ
อืม
แต่คนเรานะครับเขาบอกว่ายามขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้อ
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมีคนชื่นชมดีไหมครับ
ค่ะ ดีค่ะ
ดี
ดีเพราะเราเป็นคนคิดดีตั้งใจดีอยู่แล้วนะครับแต่มีอยู่อย่างหนึ่งฮะอย่าหลงอย่าลืมอย่าเหลิง
ค่ะ
อืม
อันนี้ผมเตือนตัวเองมาตลอดครับกลัวเราไง
อืม ค่ะ อืม
เราไม่เคยมีคนชื่นชมไม่เคยมีใครหยิบยก
ค่ะ
แต่พอมาถึงวันนี้ถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้แล้วเราลืมลืมว่าเราเป็น
อืม
อืม
ใครมาจากไหนอดีตเราเป็นใครนะฮะแล้วก็หลงหลงคำเยินยอหลงว่าวันนี้เราพร้อมเราร่ำรวยเราสำเร็จแล้วเดินเท้าแบบเขาเรียกว่าไม่แตะพื้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเหลิงก็คือเขาเรียกว่าไม่สนใจใครทั้งสิ้นที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหรือเคยมี
อืม
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามีความเคารพความนับถือกันมาเคยส่งเสริมเคยช่วยเหลือเรามา
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าสามเรื่องนี้เราทำได้เราปฏิบัติได้นะครับทำให้เป็นสันดานนะอย่าบอกแค่นั้นนิสัยนะ
อืมชัดเจนนะ
ผมกลายเป็นผมกลายเป็นสันดานไปละ
อืม ค่ะ
สันดานดีฮะผมมีโอกาสได้เปรียบแต่ผมไม่เคยเอาเปรียบ
อืม
สิ่งที่ผมเป็นมา
อืม
ค่ะ
นะสิ่งที่ที่เราภาคภูมิใจความสำเร็จของผมอันนี้นะฮะไม่ใช่ฟุกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณไปหาดูได้นะฮะโจทย์มันก็คืออยู่ในชุดเนี้ยนี่แค่เริ่มต้น
ครับ
อาจจะมีภาคสองต้องติดตามรอไปนะครับ
อืมเป็นเรื่องของ
อืม
แต่แต่ว่าเรื่องแรกเนี่ยเรื่องราวอันแรกเนี่ยมันต้องเกิดการยอมรับกันก่อน
อนาคต
ครับ
ว่ามันถึงท่านจริงมันได้ประโยชน์จริงผมลงทุนคนเดียว
ค่ะ
สร้างเพราะผมต้องการให้คนทั้งประเทศเนี่ยหนึ่งมีแรงบันดาลใจสองเอาประโยชน์ไปใช้ได้
ค่ะ
อืม
นะครับจากเรื่องราวของผมอย่างน้อยก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าโหรวยแล้วเก่งที่สุดไม่ใช่ครับ
ใช่ อืม
แต่ว่าโชคดีครับวันนี้ผมมีความพร้อม
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม แล้วก็ยังแบ่งปันออกมาเป็นสิ่งที่อยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ คือตั้งใจอยากจะให้
ถูกต้อง
ใช่ครับ
เพราะเราไม่อยากสำเร็จแค่คนเดียว
แต่เสียดายเวลาน้อย
ครับ
ใช่ไหมคะ
เสียดายเวลาน้อยมากเลยพี่ใหญ่ถ้างั้นจะได้รู้จักกันมากกว่านี้
ครับ
ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นวิทยาทานให้คนได้รู้จักตัวพี่ ให้คนเปิดใจที่
ครับ
ที่จะเอาไปศึกษาต่อแล้วก็ได้เดินตามด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
นะฮะ ก่อนที่จะหมดเวลาในวันนี้ ให้พี่ใหญ่พูดอะไรสั้นๆกับคุณผู้ชมนิดนึง
ครับก็อย่างน้อยก็ต้องขอบคุณรายการของท้าลองท้ารวยก่อนนะว่าน้องชาวกับน้องเจนนี่นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งแรกนะฮะเราคงไม่ได้เจอกันแค่นี้นะฮะผมยังมีแรงเพราะว่าปีนี้อายุยี่สิบเจ็ดแล้ว
ครับผม
<laughs> นะ
<laughs> ยี่สิบเจ็ด <laughs>
ช่วงผมมาฝากแบงค์ไว้ฮะนะฮะ นะฮะเพราะส่วนที่ผมมีวันนี้ผมสำเร็จวันนี้ไม่ใช่ผมเก่งนะฮะก็ต้องขอบคุณกับคนที่มีความฝันขอบคุณหลายๆท่านที่ส่งเสริมจนให้ผมมีบ้านมีรถมีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ทั้งมีชื่อเสียงวันนี้นะครับผมทำคนเดียวไม่ได้ครับถึงผมจะอาศัยผมโดยไม่ไม่ต้องการคนอื่นมาช่วยแต่ผมทำคนเดียวทุกอย่างไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศเราวันนี้มันต้องสามัคคีทำหรือใช้คำว่าทำแบบสามัคคี
ค่ะ
นะครับสิ่งสุดท้ายไม่มีใครวางแผนเพื่อชีวิตล้มเหลวครับแต่ชีวิตที่เราล้มเหลวบางครั้งเราขาดการวางแผนก็ได้
ใช่
ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะอย่าลืมนะครับอยากฝากนะครับว่าเบอร์โทรที่วิ่งอยู่ตรงนี้ฮะติดต่อหาผมได้นะฮะผมพูดก็ได้ครับเบอร์ศูนย์
อืม
แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เจ็ด สี่ ห้า สาม ยินดีปรึกษาทุกๆท่านที่สนใจหรือมีปัญหาอะไรต่างๆมาปรึกษาผมได้ผมอยู่ในอาชีพนี้มายี่สิบเจ็ดปีจอยคอยผมอยู่มาปีนี้เข้าปีที่สิบสามแล้ว
อื
องค์กรเราทั่วประเทศมากกว่าล้านรหัสแล้ว
ม ค่ะ
ยอดเราเดือนหนึ่งเป็นร้อยๆล้านแล้วนะครับต่อเดือนที่เราบริหารอยู่เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะฝากนะครับว่าความสำเร็จนะฮะมันไม่มีขายไม่มีขาหรอกครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราอยากได้ก็ต้องเดินหาด้วยขาของเราเองเลยนะครับจริงไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ค่ะ
ถูกต้องครับผม ถูกต้องครับ
นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะท่านใดสนใจนะคะ นี่คือ Pocket Book แล้วก็เป็น วี ซี ดี ของเรานะคะสองแถมหนึ่งเลยเออซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
ก็หาซื้อได้ที่จอยมาร์ทของเราทุกสาขาย้ำว่ามีจำหน่ายที่จอยมาร์ทเท่านั้นนะคะ หรือว่าติดต่อหาเราที่ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ค่ะ
ครับผมซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าคงเป็นมากกว่า ซี ดี แน่นอนนะครับมากกว่าหนังสือด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครได้ลองดูแล้วได้ลองทำตามแล้วผมคิดว่าไอ้ความเป็นอยู่ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันอาจจะดีขึ้นไปได้อีกได้อีกเรื่อยๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆนะครับที่เสียสละเวลาแล้วก็มาเป็นแขกรับเชิญให้กับเราในวันนี้ครั้งหน้าจะเป็นใครจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรต้องคอยติดตามในรายการท้าลองท้ารวยวันนี้เราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ใหญ่ต้องมาอีกแล้วแหละ
ครับยินดียินดียินดี